สวัสดีชาวดาวนาเมกและก็ชาวไซย่านะครับ แล้วก็ชาวมนุษย์โลกนะฮะ <laughs> ทุกท่านเลยนะครับนายอยู่กับผมซิดอีกแล้วนะครับ จากช่อง MAOKUMA Channel นั่นเองนะฮะ หลายคนทวงกันมาเยอะมากนะครับว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะทำดราก้อนบอล Final Z เนี่ยนะฮะเออโอเคเดี๋ยวผมทำให้แล้วนะครับนะ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมติดหลาย map มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพีซที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็อนิเมะคอสอีกนะครับอนิเมะคอสเดี๋ยวทำอีกแน่นอนนะฮะรอได้เลยนะครับ และอีกมากมายนะฮะ <laughs> และอีกมากมายครับ เดี๋ยวมี map ใหม่ๆมาแน่นอนนะฮะติดตามกันได้ยาวๆนะครับ เหมือนเดิมฮะ ก่อนเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็อย่าลืมเข้า Discord แล้วก็ไปซื้อเสื้อผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จัดกิจกรรมใน Discord เท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เฮ้ยน้ำมัน โอเค ตามคำขอนะครับ ที่หลายคนเรียกร้องกันมาว่าพี่ช่วยรีวิวห้องกาลเวลาให้หน่อยนะฮะ ผมก็ได้ซื้อ game pass ห้องกาลเวลามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ ตังค์มันเหลือครับทุกคนครับ พอดีว่าผมเป็นเทพโทอะครับนะก็เลยซื้อนะฮะ game pass อีกตัวหนึ่งเป็นอิโตะนะฮะ เป็นอิโตะนะฮะ เป็นตัวละครที่ออกมาตอนศึกจักรวาลนะฮะ จักรวาลที่เจ็ดกับจักรวาลที่แปดประมาณนั้นนะครับนะ ก็ skill มันนะฮะจะมีกี่ skill นะ มีเออ มาแล้ว เฮ้ย นี่มัน <laughs> นี่มันชุดไอ้นี่นี่หว่า Fairy Tail โอ้ย นั่นไงอีกแล้วอื้อหือกูแตกเลยนะฮะ นี่ฮะ สังคมเกม แม่งดีจริงๆนะฮะ สังคมเกมนี้มันดีจริงๆเลย โอเคนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นสกัดจุดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นแบบท่า combo นะฮะ แล้วก็ time skip เป็นท่าที่แบบว่า อ่า อิโตะเนี่ยมันสามารถมองเห็นอนาคตได้ประมาณสัก เสี้ยววิหนึ่งอ่ะนะฮะ แต่ปัจจุบันนะครับโกคูมันก็ข้ามเสี้ยววินั้นไปเป็นหนึ่งวิอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเทียบเป็นวันพีซก็ อ่าฮาคิสังเกตปะที่แบบมองอนาคตได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับ ผมตั้งไว้เป็นท่าหกใช่ไหมหกก็เป็น นี่ฮะปึ๊บนะฮะ มันต้องทำกับพวก คู่ต่อสู้นะครับ แถวนี้ไม่มีคู่ต่อสู้ด้วยดินะฮะเอ้ยคนนี้ คนนี้ฮะนี่มันแบ็กโกคูนี่นะโอ้โหเรียกว่าเป็นร้อยด้วย ขอ test หน่อยนะพี่นะ ขอ test เป็นท่าเจ็ดหน่อย ท่าเจ็ดเป็น time skip นะครับก็คือพอมีคนต่อ มีคนมาโจมตีเราเราก็กดท่านี้เราจะเหมือนจะหลบได้อะประมาณนั้นนะครับ ท่าทีฮะ คุณจะป๊อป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 นี่ฮะ กดไว้ปึ๊บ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 นี่นะโอเคโอเคผมผมแค่ลองนะพี่นะเอ่อขอบคุณมากครับพี่ไปแล้ว <laughs> กูไปก่อนแล้วที่หมายวิ่ง แม่งเอ้ยไปต่อยเขาทีเนี่ยก็หนีเนี่ยโอเคนะท่าของเออเอออิโตะก็มีประมาณนี้นะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับเป็นท่าที่ส่วนมากจะเป็น combo ในการต่อสู้นะครับเราจะไปห้องกาลเวลากันนะฮะซึ่งห้องกาลเวลาอยู่ที่สวรรค์นะครับสวรรค์อยู่ไหนสวรรค์อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปบนสวรรค์ก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ พอดีว่าจริงๆแล้วอยู่เราอยู่ในห้องกาลเวลาเนี่ยเราต้องอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แต่ผมคงไม่ทำนะฮะ ทำคลิปยาวอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ ผมจะลองเฉยๆนะว่าการที่เรานะครับ ไปห้องกาลเวลาเนี่ยนะฮะเราได้เลเวลหรือว่าเงินเท่าไหร่กันเชียวนะครับ เห็นหลายคนอยากจะดูกันนักกันหนานะฮะ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ลุย โดย game pass ห้องกาลเวลาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ส่วนนิโตะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง Robux นะครับ รวมแล้วครั้งนี้เสียไปเกือบพัน Robux อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย วิถีเทพทัวร์เนาะ โอเคครับ มาถึงสวรรค์กันแล้วนะฮะ โอเค นี่คือสวรรค์นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมานะฮะ อ่ะ ก็จะมีท่านวิทย์อยู่นั้นด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปเรามาดูพวก skill ไม่ใช่ดิ <laughs> stat กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ ก็หลังจากอัดคลิปนั้นก็เข้ามาเล่นได้นิดหน่อยนะฮะ โอเค เลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ เงิน สี่พันสามร้อยสามสิบ นะครับ และเดี๋ยวขอหาก่อนนะครับว่าห้องกาลเวลามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่เคยจะมากับเขาด้วย อันนี้ปะน่าจะอันนี้ละมั้งนะ นี่คือห้องกาลเวลาเนี่ยเลย เพราะว่าที่อื่นมันไม่มี อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ประตูดำดงดำดำน่ากลัวจังเลยนะฮะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ประตูดงดงดำดำโอเค ตรงนี้แหละนะครับ ที่ทางเข้าเอ่อห้องกาลเวลาแน่นอน การที่เราเข้าห้องกาลเวลานะครับ จะเป็นการฝึกตัวเองนะฮะ และแล้วก็เลเวลขึ้นตลอดเวลาด้วย น่าจะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะ ตามที่เคยไปหาข้อมูลมานะครับ และเพื่อให้มันโหดกว่านั้นเราก็จะเอาคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยนะครับ เราก็จะซื้อไปเลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux ใช่ไหม จัดไปสิครับ รอหาเหวอะไรล่ะฮะ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เรา เอ่อ นับเวลาถอยหลังแล้ว โอ้โห แม่ง <laughs> โคตรเร็วอะครับ โอเค โอเค เข้ามาได้แล้วฮะทุกคน เข้ามาปุ๊บนะฮะ ก็จะมีเพลงนะครับ ปิดเพลงก่อน โอเค ปิด <laughs> ขอปิดเพลงก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นลานโล่งๆแบบนี้นะฮะ อ่า ก็จะมีนาฬิกานะครับ นับเวลาถอยหลังนะครับ เราต้องสู้กับเบจิต้านะครับ นะ มาดิเบจิต้าเฮ้ยโอ้ยเจ้า เฮ้ย เฮ้ย มันจะ เฮ้ย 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 ใจเย็นดิ เฮ้ย เบจิต้า โอ้ย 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 เจ็บนะ เฮ้ย ซุปเปอร์ไซย่า มา มาดิ เจอพลังกุดเต่ากุดไหนได้ฮู้ได้ สองพัน อี เอ็กซ์ พี มาจากไหนวะเนี่ย อยู่ๆก็ได้ อยู่ๆก็ได้ครับ เฮ้ยนะ ต่อย เฮ้ย มันไม่ มันโกคูหรือเปล่า น่าจะโกคูมากกว่านะ โกคูหรือทังวะเนี่ย มองหน้าไม่ออกเลย เอาหายไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วพี่ นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอใช้ท่า โอ้ย แม่งโยน จับเหวี่ยงเฉยเลยอะนะฮะ ขอใช้ท่าเจ็ดหน่อยดิ เจ็ด เจ็ด เจ็ดยับ เจ็ดยับ น่ะ น่ะ ใช้ไม่ได้ด้วย นี่ไง โอ้โห นี่เราต่อยได้ฮะ โอ้ย คุณจะแตก ผมจะแตกแล้ว ผมจะแตกแล้วเฮ้ยจะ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 จะจะ ผมชอบท่าอาร์มากกว่า โอ้ย แตก โอเคนะฮะ ถ้าเราตายเราก็จะเกิดในนี้แหละใหม่นะครับ ผมไม่ ไม่ได้ไปไหนนะฮะ อืม โอเค ยัดพลังขึ้นต่อไปเฮ้ยยอ จะสังเกตได้ว่าเวลเราขึ้นรัวๆฮะนี่ <laughs> กูยัดพลังขึ้นเต่าทีหนึ่งกู level up เลยเหรอโอ้โหโหดไปเป้าโหดไปเป้าเฮ้ยเฮ้ยจะไปมามาแป๊บเฮ้ยจะโอ้ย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  เฮ้ย นี่ไงนี่ไงพลังฮิตโตเว้ยพลังฮิตโตเว้ย พลังฮิตโตเว้ย ฮะฮะเอาปะล่ะ จะแตกแล้วจะแตกแล้วทุกคนจะแตกเออเรียบร้อยตายห่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอฝึกห้องกาลเวลาให้ครบเวลา <laughs> ให้ครบเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตัดกันมาอีกทีหนึ่งนะครับบอกแล้วคลิปนี้สั้นๆนะครับโอเคลุยกันเลย โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมนะฮะได้เข้าไปในห้องกาลเวลาแล้วก็ไปต่อยกับโกคูอยู่พักใหญ่นะครับก็หลังจาก ออกมานะฮะตอนนั้นเลเวลหกสิบเอ็ดใช่ไหมตอนนี้เลเวลเป็นนะครับ เก้าสิบแปดแล้วนะฮะโหขาดสองเลเวลครับทุกคนครับนะเกือบแล้วนะฮะแต่หมดเวลาซะก่อนนะครับก็เลย <laughs> น่าได้แค่เลเวลเก้าสิบแปดนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นเลเวลร้อยเราก็จะได้ ซื้อนะฮะ ซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองกันนะครับราคา ห้าพัน นะฮะเงินก็ไม่ถึงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าซื้อข้ามขั้นได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมค่อยไปเวลนอกรอบแล้วกันนะครับการที่เราเวลห้องกาลเวลานะฮะไม่สามารถได้มันได้แค่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะนะครับมันได้แค่ อี เอ็กซ์ พี มันไม่ได้เอ่อเรื่องของเงินนะครับนะเอาเป็นว่าถามว่า ในหนึ่งวันเราสามารถเข้าไปในห้องกาลเวลาได้สี่สิบนาทีนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาเวลต่อแล้วกันนะฮะ ยังไงก่อนจะจากลาไปนะครับอยากจะถามเพื่อนๆนะฮะว่าเอ่อต้องไปฟาร์มเงินแถวไหนบ้างนะครับถึงจะได้เงินเยอะๆนะฮะ <laughs> ตอนนี้ต้องการเงินนะฮะเลเวลไม่ค่อยต้องการแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้ามาเจอกันแน่นอนอาจจะได้ซุปเปอร์ยาขั้นสองกันแล้วนะครับใน part หน้าเนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ see you later ครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมซื้อเสื้อด้วยละกันบ๊ายบายปุ๊บ